สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมเฟรมวงไฟนะครับ อันนี้เป็นกิจกรรมของสายฟรีนะครับ ก็แค่เติมเงินนะครับ แล้วก็จะได้ skin 3 ตัว ซึ่งผมว่าคุ้มอยู่นะ อันนี้ ก็คือเติมไป 35 คูปองนะครับ แล้วก็สิ่งที่ต้องทำคือเนี่ย login ทุกวันนะครับ แล้วก็รับไอ้7อันเนี้ย พอรับปุ๊บนี่ก็จะสามารถแลกนี้ได้นะครับ นี่ skin 3 skin นะครับ เนี่ยสโนวี่อะไรบ้างเนี่ย3ตัวเป็นฟินิกไวโอเลตแล้วก็อลิสนะครับ ซึ่ง skin มันราคาแพงอยู่นะ แต่คือมันฟรีแหละ ก็คือเติมไป 35 คูปอง ก็ถ้าไม่ใช้อะไรมันก็ฟรีเนาะ โอเค มันก็จะมีอันนี้ด้วยคัมภีร์ขั้นสูงนะครับ10แล้วก็เหรียญ rune ซึ่งคุ้ม อันนี้คุ้ม แล้วก็มีหลายคนนะครับที่ถามว่าสุ่มอันนี้ให้หน่อยได้ไหม ก็เนี่ยไอ้ที่ผมเคยบอกรอบก่อนแล้วก็คือมันไม่คุ้มนะฮะ เนี่ย9คูปอง ผมว่ารอกิจกรรมอื่นมันก็สุ่มของไอ้นี่ดีกว่า ไอ้เนี่ยที่คลิปที่ผมทำไปรอบก่อนเนี่ยไอ้เนี่ย สุ่มของไอ้นี่ดีกว่าเว้ย เนี่ย อันเนี้ยคุ้มกว่าเยอะ ก็มีแค่นี้แหละครับ <laughs> ไม่รู้ว่าจะทำคลิปอะไรเพราะว่าช่วงนี้มันไม่มีกิจกรรมสุ่มเนาะเพราะว่าก็เพิ่งทำกิจกรรมสุ่มไป ช่วงนี้ผม รอหากิจกรรมที่แบบมันคุ้มๆด้วยเนี่ยไอ้กล่องฮีโร่ support สุดป๊อปนี่ก็ไม่แนะนำเท่าไหร่นะครับ คุณดู rate ดิ 0.55% น่ะ ถ้าคุณคิดว่าดวงคุณดีคุณก็สุ่มไปนะครับ คือมันไม่มีอะไรจริงๆเว้ย ผมก็เลยไม่รู้ว่าจะทำคลิปอะไรดี เนี่ย วงเวทอัญเชิญก็มีแค่เนี้ย ก็มีแค่นี้แหละครับสำหรับ skin ฟรีเนาะ โอเคครับ ก็ไปแล้วครับ อย่าลืมกดติดตามนะ เดี๋ยวถ้ามีกิจกรรมอะไรแบบน่าสุ่มเนาะ ผมก็จะสุ่มให้ดู โอเคครับ ไปละ bye